ปืนฉีดน้ำไร้สายยี่ห้อ Onsen รุ่น เก้าสิบเก้า โวลต์ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องลากสายไฟให้วุ่นวาย หมดปัญหาไฟรั่วไฟดูด ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม พกพาไปไหนก็สะดวก ผู้หญิงใช้งานได้สบายๆ อุปกรณ์มีให้พร้อมใช้งานได้เลย มอเตอร์ทองแดงแท้ ทนทาน มีระบบ auto stop หากเครื่องร้อนเครื่องจะหยุดทำงาน เพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้ แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้า โวลต์ สองก้อนพร้อมที่ชาร์จ กระบอกฉีดโฟม พร้อมข้อต่อฉีดน้ำ สอง แบบ สายดูดน้ำซิลิโคน เหนียวทน มีไม้ถึง ห้า เมตร พร้อมตัวกรองจะรดน้ำในสวนล้างรถหรือล้างแอร์ก็ลากสายได้ยาวๆเลย สามารถใช้งานได้ สาม แบบ โดยเปลี่ยนข้อต่อฉีดน้ำ ข้อต่อสีขาวฉีดน้ำแบบกระจาย เหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้หรือล้างรถยนต์ ข้อต่อสีแดง ฉีดน้ำแบบเส้นตรง เหมาะสำหรับฉีดคราบสกปรกฝังแน่น แบบที่สาม กระบอกฉีดโฟมสำหรับฉีดโฟมล้างรถ ตัวนี้ตัวเดียวครบเครื่องและสะดวกสบายมากเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อไปนี้ชมรีวิวการใช้งานจริงกันเลยค่ะ